มือเจ้าของ ขอสมมุติสมัญญาสัญญาพระว่าใจเจ้าของขึ้นเป็นทาง ในการพิธีไหว้ครูครั้งนี้ สาธุ สาธุ สาธุเด้อ ผีไห้อย่าคา ผีนาอย่าข้อง ผีหนองอย่าเกี่ยวเด้อ ในมื้อนี้ผู้ข้าสิเอาฤกษ์เอาไชยเอาออเอาภู ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญความดีความงาม มาอยู่ ณ การพิธีแห่งนี้ ผีไห้อย่านาคา ผีนาอย่าข้อง ผีหนองอย่าเกี่ยว มีอย่างเดียวเฮ็ดแล้ว ให้มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรือง อย่ามีคามีข้องหยังจักอย่าง ขอถวายซึ่งขันครูขันค่าย มาลาดวงพวงดอกไม้ พร้อมกับสิ่งของถวยเทพดาเจ้าทั้งหลาย ในการพิธีครั้งนี้ เบิกฤกษ์เบิกไชยในพิธีมื้อนี้ของข้าเทอญ ว่านะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ว่านะโมตัสสะ ภะคะวะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ชาระชังสะเสนัง สะพันธุง นรินทัง ปริตตานุภาโว สักขะรักขะตุติ ภะริตวานะเมตตัง สะเมตตา ภะทันตา อวิกขิตตะจิตตา ปะริตตัง ภะณันตุ สักเค กาเม จะ รูเป คิริสิขะระตะเฏ จันตะริกเข วิมาเน ทีเป รัฏเฐ จะ คาเม ตะรุวะนะคะหะเน เขหะวัตถุมหิ เขตเต ภุมมา จายันตุ เทวา ชะระชะระวิสะเม ยักขาคันธัพพะนา คา ติทันตา สันติเกยัง มุนิระวะวัจจะนัง สาธโว เม สุณันตุ ธัมมัสสวนะกาโร อะยัมภะทันตา ธัมมัสสวนะกาโร อะยัมภะทันตา ธัมมัสสวนะกาโร อะยัมภะทันตา บัดนี้ผู้ข้าขออัญเชิญคุณพระพุทธเจ้าขึ้นอยู่เหนือเกศเกล้าเกศา ขออัญเชิญคุณพระพรหมเจ้านั่งอยู่บ่าเบื้องซ้าย ขออัญเชิญคุณพระนารายณ์เจ้านั่งอยู่บ่าเบื้องขวา ขออัญเชิญคุณพระแม่คงคาเจ้ามาเป็นน้ำลาย ขออัญเชิญคุณพระพายเจ้ามาเป็นลมปาก ขออัญเชิญคุณพญานาคราชเจ้ามาเป็นกำไลสร้อยสังวาล ขออัญเชิญคุณพระกาฬเจ้ามาเป็นดังดวงใจ ขออัญเชิญคุณพระศิวนาฏราชไท้ 108 ธาตุพยาน ลงมาเป็นครูรำครูธรรมและครูฟ้อน ขออัญเชิญพระวิษณุกรรมเจ้า ลงมาตกแต่งหมู่หอราชพิธี เยาวลี 36 ห้องไว้รองรับครุฑนาคน้ำเทพไท้เทวาทั้งหลาย ขออัญเชิญเจ้าจตุโลกบาลทั้งสี่ มีท้าวคันธรส ท้าววิรุฬหก ท้าววิรูปักษ์ ท้าวเวสสุวรรณโณ จงลงมาปัดเป่าสิ่งอัปรีย์ ภูตผีและปีศาจ ราชทูตผีภูตและผีพราย ให้สูหนีออกห่างไกลเว้น ขออัญเชิญพระวิษณุนารายณ์เจ้าผู้รักษาถึงสามโลก มีพรหมโลก เทวโลก ยมโลก ลงมาปัดเป่าสิ่งอัปรีย์ ภูตผีปีศาจ ราชทูตผีภูตและผีพราย ให้สูหนีออกห่างไกลเว้นจากโฮงหอราชพิธีแห่งนี้เสีย ขออัญเชิญพระพิฆเนศคำเจ้า ผู้เป็นดังปัญญา ผู้เป็นดังดวงใจ เปิดมณฑลโฮงหอราชพิธี ให้สว่างกระจ่างแจ้งทั่วพื้นพิภพ ขอบเขตจักรวาล ขออัญเชิญพระแม่ธรณีนาคไทย ผู้รักษาเจ้าถือพิภพ จบทั่วชมพูทวีป คอยอุ้ม คอยสู้ คอยยู้ คอยดัน ทุกเบื้องบาทย่างก้าวของข้าพเจ้าทั้งหลาย บัดนี้ข้าพเจ้าทั้งหลาย จะทำการยกอ้อยอคาย ยกคายอ้อยอคายปอง เบิกฤกษ์เบิกชัย เบิกชื่อป้ายวงใหม่ ในการพิธีครั้งนี้ ตุ้มเอาขวัญลูกเต้า ผู้ที่เรียนอยู่โรงเรียนบ้านหนองคาจาระกาดลวิทยาแห่งนี้ ในมื้อสันวันดี คือมื้อนี้เป็นวันครูเข้า เป็นวันครูใหญ่ ขอให้เทวดาเจ้าทั้งหลาย คุณนาคน้ำ เทพไทยและเทวา ฤาษีผีไพรทั้งอยู่ในอากาศบ้านเมือง จงลงนามเป็นสักขีพยานในการพิธีครั้งนี้ของข้าเถิด